สวัสดีครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับวันนี้ ทีมงานธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 ขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับขอบคุณพี่นะนี่เป็นลูกค้าอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ วันนี้เรามาส่งมอบที่จังหวัดระยองนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย เราก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับกับทีมงานหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับวันนี้เริ่มต้นเดือนคันที่ 2 ในนามโลโก้นะครับโลโก้เสื้อใหม่นะครับของธนยศเรา เดี๋ยวพี่ธนยศจะทำแจกอยู่ครับใกล้ๆเร็วๆนี้นะครับสำหรับ FC อันนี้เรามามอบรถคันนี้กันเลยนะครับพี่ไม่ได้ไปดูรถนะพี่จ๊อบมาสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยเร็วตอนที่ผมจะนั่นให้นะ ถามเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตด้วย
โอเคครับ
อันนี้มอบให้ก่อนนะให้พี่ผู้หญิงแล้วก็พี่ผู้ชายนะครับถือก่อนนะครับอันนี้มอบก่อนเป็นวิธีนะครับ แตะแล้วนะครับ ภาพต่อเนื่องนะวิดีโอไม่ใช่ตัดเหมือนเมื่อเช้านี้นะครับ <laughs> นะครับอันนี้ขอบคุณก่อนล่วงหน้านะครับแล้วลูกค้าปลาร้าอยู่ไหนสุภาชัยครับขอปลาร้าหน่อย
แจกนะครับ ไม่เปิดรถครับ
แขกไม่ได้เปิดรถเดี๋ยวเอาปลาร้ามอบให้ทีหลังก็ได้นะครับปลาร้าแม่ธิดา นะครับขอบคุณนะเอาลูกค้ามาสัมภาษณ์กันหน่อยเด้อ ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถนะครับพูดเองเลย
ก็ดูรีวิวครับ
ครับ พี่เป็นไงบ้างดูรีวิว
ก็ตาม
ตามจริงไหม
ที่ ตามจริงที่รีวิวครับ
ผมไม่ได้บังคับนะครับคือลูกค้าพูดความจริงก็คือถ้าไม่สวยก็บอกไม่สวยนะครับถ้าบอกว่าสวยก็บอกว่าสวย ออกง่ายไหมพี่
ง่ายครับ
ง่ายใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ยากนะครับก็คืออาชีพค้าขาย กับทำนาแค่นั้นนะครับ
ครับ
ส่วนดาวคือพี่ดาว 50,000ไม่ต้องค้ำเหมือนกันตามเงื่อนไขเลยนะครับสำหรับคันนี้วันนี้วันหวยออกนะครับดูเลขทะเบียนดีๆนะครับ9345นะครับ
ครับ
รวมกันเป็นแล้วนะครับ9หน้า9หลังนะครับคันนี้นะครับสำหรับ Vigo Prerunner 3.0 ปี 2008 นะครับคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมสีเดิมนะครับมีเก็บสีบ้างเล็กน้อยนะครับคันนี้ตามที่ผมรายงานให้พี่นะครับ คันนี้ยางดี4เส้นแม็กสวยนะครับมาอยู่ที่จังหวัดระยองแล้วนะครับมาถึงแล้วนะครับหลังจากที่ผมนิพนธ์ออโต้คาร์เมื่อเช้านี้ไปส่งที่บุรีรัมย์บอกให้พี่เขาเอาอยู่คัน4ประตูแต่พี่บอกว่าชอบแคป <laughs> นะครับเนี่ยโชว์โลโก้หน่อยครับ เดินหน้าหน่อยนะสองคนท่านนะครับเดินหน้าเลยเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับโอเคนะครับ พี่จ๊อบเข้าไปหน่อยพี่จ๊อบมาละเอา <laughs> พี่จ๊อบเข้าไปละอันนี้นะครับพี่จ๊อบทำหน่อยเดี๋ยวผมมอบให้ลูกค้าก่อนแป๊บนึง อันนี้ปลาร้าแม่ธิดานะครับจากหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับไม่ใช่พระบิดานะครับอย่าเข้าใจผิด อันนี้แม่ธิดาไม่ใช่พระธิดาไม่ได้นะ พระบิดานะครับ โอเคครับขอบคุณมากมากขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมให้พี่จ๊อบพาดูรถก่อนดีกว่า นะ พี่จ๊อบพาลูกค้ามาดูรถเลยครับให้ลูกค้าดู คันนี้นะครับสภาพนี้นะครับ ราคาอยู่ที่คันนี้อยู่300,000นิดๆนะครับ ก็ คันนี้ภายในนะครับ นะครับ อันนี้ไว้ท้ายได้นะครับพี่ ภายในสวยนะครับคันนี้ ใครอยากได้รถมือสองเก็บงานเก็บรายละเอียดแล้วให้พี่ดูหน่อย พี่ครับ เครื่องเสียงนี่มากับรถเด้อเดี๋ยวพี่ค่อยไปเฮ็ดต่อเปลี่ยนเอาไม่ก็ได้ครับ ตัวนี้มากับรถนะครับ เบาะหนังเบาะพวกนี้ซักเบาะซักผมให้เรียบร้อยหมด แต่คือฟิล์มติดให้ใหม่นะครับก็คืออย่างเช็คทุกอย่างครับ ทางร้านเราเช็คให้หมดเลยก็คือเรียบร้อยเบิดนะครับเครื่องผ่าวงผ่าเบรกครับ ก็คือพร้อมใส่เลยทุกอย่างพี่ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายนะพี่ว่าท้ายเดิมไหมนะครับ ตัวนี้ก็มีร่องรอยขูดขีดบ้างคันนี้จะมีการเก็บสีอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ มุมด้านท้ายนะครับ มุมด้านท้ายก็คือฝั่งนี้นะพี่เนาะวันนั้นที่ผมรีวิวให้ดูก็คือฝั่งนี้เราเก็บงานเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ เก็บให้นะครับ อันนี้แผ่นฝาท้ายเดิม บางคนไม่รู้นะครับ ว่าเดิมเป็นยังไง เราดูง่ายๆ รอยอาร์คนะครับ ถ้าเป็นรอยอาร์คมันจะเป็นรอยอาร์คเดิมหมด แล้วก็เนื้อสีจะเดิม เดิมหมดนะครับ จะไม่มีการพ่นทำสีมา มันจะไม่มีขาว อันนี้คือตัวเดิม บางคนบอกหูครับพี่ราคาถือๆก็ว่าลงขายคือถือแค่ สีตีอาบมาเบิดขั้นกับมี่ครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้รถมือสองกดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมีมาอีกแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณพี่ผู้ชายนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ผู้หญิงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วมาเจอกันนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่จ๊อบ เอานี่เลยเหรอ เอามือค้าอ่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ แล้วไปเจอกันที่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่ที่ บ้านนี้ก็พี่
บ้านละเวิง
บ้านละเวิง
อำเภอปลวกแดง
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ แล้วจากนี้เราก็จะเดินทางเข้าไปกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อไปดูรถบ้าน มีเพื่อนเขาโทรมาว่าจะขายนะครับ ก็เลยว่าจะไปดูนะครับ ว่าจะจบราคากันไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปซื้อรถบ้านคันนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสัปนี้สวัสดีครับ
ครับ